สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาจัดอันดับครับ 10 คู่กองหน้าที่ดีที่สุดในPES 2021 นี้จะมีใครกันบ้าง เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 10 แอนดี้โคและเดอะไวยอกครับ คู่กองหน้าที่ลงมาช่วงครึ่งหลังในโคตรจะปั่นป่วนครับ ได้ boost ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดยืนอยู่ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมลุกดีทั้งคู่ครับ คมทั้งคู่ สปีดดีทั้งคู่ครับ อาจเอาทั้งสองคนลงครึ่งหลังไปเลยครับ เปลี่ยนกับคู่กองหน้าตัวหลักของเราครับ เอา2คนนี้ไว้ยืนลงครึ่งหลังนะฮะ ยิงได้ทั้ง2เท้าทั้งคู่ครับ ก็เป็นนักเตะที่ติดมาในอันดับที่ 10 ของเราครับ แอนดี้โคและเดอะไวยอก ต่อมาฮะ อันดับที่ 9 คริสเตียโนโรนัลโดบวกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ goal poacher ครับกองหน้าสายแข็งแกร่งครับ หาช่องดีทั้งคู่ครับ เกมลุกดีทั้งคู่ แข็งแกร่งทั้งคู่พลิกบอลยิงบอลดีทั้งคู่ครับ ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาครับสำหรับโรนัลโดฮาแลนด์เนี่ยอาจจะยิงขวาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่ายิงเข้าซ้ายนี่โคตรจะแรงครับ เป็นกองหน้าสายแข็งแกร่งครับ ใครชอบกองหน้าแข็งแกร่งเนี่ยก็ต้องสองคนนี้เลยครับต่อมาฮะ อันดับที่ 8 กองหน้าสายสปีดครับ ไมเคิลโอเว่น แล้วก็ฟาร์นันโด ตอเรส มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ goal poacher ทั้งคู่ครับ เกมลุกดีทั้งคู่ครับ หาช่องดีทั้งคู่ครองบอลดียิงคมสปีดโคตรจะดีครับ แฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับฟาร์นันโด ตอเรส และไมเคิลโอเว่น ต่อมาฮะ อันดับที่ 7 ฟาร์นันโด ตอเรส ยืนคู่กับเอ็มบัปเป้ นี่ก็เป็นศูนย์หน้าตัวหลักของผมเลยฮะ สายสปีด สายโยนบอล สายแทงทะลุช่องนี่ 2 คนนี้ทำได้สบายมากๆ มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ goal poacher ครับ สปีดโคตรจะดีครับ หาช่องโคตรจะดี โยนบอลไปเถอะฮะ 2 คนนี้หาช่องแล้วก็หาพื้นที่ยิงได้อยู่แล้วครับ จบสกอร์ดีครับ ยิงได้ทั้ง2เท้าครับ ผมการันตีว่ากองหน้า2คนนี้โคตรจะเก่งครับ ผมใช้ประจำ ต่อมาฮะ อันดับที่ 6 คู่กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคู่ครับ เดียโก้ฟอร์ลันยืนคู่กับมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าสายยิงหนักยิงคมครับ ต้องสองคนนี้เลยฮะ มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ goal poacher ครับ เกมลุกดีทั้งคู่ครับ ยิงหนักยิงคมทั้งคู่ครับ สุดจัดบอกได้เลยครับ ใครเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรพลาดคู่กองหน้า2คนนี้นะฮะ หรือว่าใครมีเดอะไวยอกแล้วก็แอนดี้โคเนี่ยก็เอาคู่นี้ลงครึ่งแรก เอาเดอะไวยอกกับแอนดี้โคลงครึ่งหลังก็โคตรจะสุดเหมือนกันครับ ต่อมาฮะ อันดับที่ 5 มาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับเคลิยานเอ็มบัปเป้เป็นกองหน้าสายสปีดวัยรุ่นยุคใหม่ต้อง2คนนี้ครับ มาด้วยสไตล์การเล่นแบบ goal poacher ยิงดีเกมลุกดีครับ โคตรจะไวทั้งคู่ครับยิงได้ทั้งสองเท้าทั้งคู่ครับ ยุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดและเคลิยานเอ็มบัปเป้ต่อมาฮะอันดับที่ 4 เคลิยานเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นกองหน้าที่ สมดุลมากๆครับคนหนึ่งโคตรจะเร็วโคตรจะผิวครับอีกคนหนึ่งโคตรจะเร็วโคตรจะแข็งแกร่งครับยืนคู่กันนี่บอกได้เลยว่าสมดุลมากๆครับกองหน้ายุคใหม่ก็2คนนี้ก็โคตรดุเช่นกันครับเป็นกองหน้าโคตร speed ครับโคตรยิงแรงทั้งคู่ครับแข็งแกร่งดีครับสำหรับฮาแลนด์ครับคู่นี้บอกได้เลยว่าสมดุลสุดๆครับใครมีเนี่ยลองไปใช้กันดูฮะต่อมาฮะอันดับที่3เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ยืนคู่กับคาไฮลุมมินิเก้กองหน้าสายครบเครื่องครับบอกได้เลยครับทั้งฮาแลนด์ทั้งลุมมินิเก้ในเกมรุกโคตรดีแข็งแกร่งโคตรครับบังบอลดีครับยิงแรง ครบเครื่องครับมงดีครับแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ยจะติดตรงที่แหมของบอลไม่ค่อยดีครับแล้วก็เท้าขวาอาจจะยิงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะต้องอาศัยจังหวะแบบยิงเน้นๆครับสำหรับเท้าขวาของฮาแลนด์ก็บอกได้เลยครับว่าเก่งทั้งคู่ครับสำหรับลุมมินิเก้คงไม่ต้องพูดเยอะครับโคตรเก่งโคตรโกงอยู่แล้วครับต่อมาฮะอันดับที่2ครับเคยเป็นอันดับที่1ครับแต่ว่าตอนนี้ล่วงมาอยู่อันดับที่2ครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสยืนคู่กับคาวไฮลุมมินิเก้เป็นสไตล์การเล่นแบบ goal poacher ทั้งคู่ครับเกมรุกดีทั้งคู่มีความเร็วมีความแข็งแกร่งทั้งคู่ครับตอเรสสามารถยืนคนหน้าคนเดียวก็ได้ครับลุมมินิเก้ยืนหน้าคนเดียวก็ได้เช่นกันครับมงได้ทั้งคู่ครับแล้วก็ยิงได้สองเท้าทั้งคู่ครับก็เป็นศูนย์หน้าที่พอฟัดฟอเวียงกันครับสำหรับ ฟอร์นันโด ตอเรสและคาวไฮลูมินิเก้ยืนคู่กันนี่โคตรจะเก่งครับบอกได้เลยและอันดับที่1ของเราครับแซงฟอร์นันโด ตอเรสกับลูมินิเก้มาได้ครับเป็นมาคัส แรดฟอร์ดครับยืนคู่กับฟอร์นันโด ตอเรสสองสโมสรที่ไม่ถูกกันครับแต่ว่าพอมายืนหน้าคู่กันนี้บอกได้เลยว่าโคตรลงตัวครับ speed โคตรดียิงโคตรดีหาช่องโคตรดีครับก็เป็นคู่กองหน้าที่เพื่อนๆโหวตมาว่าเจ๋งมากที่สุดแล้วครับณเวลานี้ครับในPES 2021 นี้ครับก็ใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ